ที่่บอกวาแผนไทยประเทศไทยเราเนี่ยมีศสการนวดสสายสารสารสารัชสำลักแล้วก็สายเฉลยศาสตร์นะคะการนวดเป็นสายรแขนหนึ่งที่สืบทอดภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยในสมัยโบราณที่สำคัญของชาวไทยซึ่งครั้งหนึ่งเคยได้รับการดูถูกดูแคลนว่าเป็นศาสตร์ที่ไร้แก่นสารและเป็นอันตรายทำให้ผู้คนได้รับบาดเจ็บจากการนวด แต่ในปัจจุบันการนวดได้รับการฟื้นฟูและสนับสนุนทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนอย่างกว้างขวางการนวดแบบราชสำนักเป็นการนวดเพื่อถวายกษัตริย์และเจ้านายชั้นสูงในราชสำนักผู้นวดต้องเดินเข่าเข้าไปหาซึ่งผู้ถูกนวดจะนอนอยู่บนพื้นเมื่ออยู่ห่างไม่น้อยกว่าสี่ศอกจากนั้นจนห่างราวหนึ่งศอก จึงนั่งพับเพียบและคาระวะขออภัยโดยการไหว้หรือการกราบหลังจากนั้นผู้นวดจะคลำชีพจรที่ข้อมือและหลังเท้าข้างเดียวกันเพื่อตรวจดูอาการของโรคโดยพิจารณาจากการเต้นของชีพจรทั้งสองแห่งที่เรียกว่าลมเบื้องสูงและลมเบื้องต่ำ ว่าเสมอกันหรือไม่แล้วจึงเริ่มทำการนวดและต้องเน้นความสุภาพเป็นอย่างมากการนวดแบบเฉลยศักเป็นการนวดโดยวิธีของสามัญชนในสมัยโบราณมาจนถึงปัจจุบันที่ได้รับการฟื้นฟูให้เป็นที่นิยมโดยทั่วไปก่อนเริ่มต้นนวดผู้นวด หรือหมอจะต้องพนมมือเพื่อไหว้ครูเสียก่อนในขณะที่ผู้ถูกนวดนอนอยู่กับพื้นหลังจากนั้นจึงเริ่มต้นนวดจากเท้าขึ้นไปที่หัวเขา่าไปสู่โคนขาและนวดท้องหลังไหลต้นคอและศีรษะ ต่อมาเป็นข้อแตกต่างระหว่างการนวดแบบราชสำนักและการนวดแบบเฉลยศักดิ์การนวดแบบราชสำนักผู้นวดต้องมีกริยามารยาทเรียบร้อยสำรวมส่วนการนวดแบบเฉลยศักดิ์นวดด้วยความสุภาพอย่างสามัญชนทั่วไปมีความเป็นกันเอง วิธีการนวดการนวดแบบราชสำนักจะเริ่มนวดตั้งแต่ใต้ใตเข่าลงมาหาข้อเท้าหรือจากต้นขาลงมาถึงเท้ายกเว้นว่าจำเป็นจริงๆจึงเริ่มนวดตั้งแต่หลังเท้าขึ้นไปส่วนการนวดแบบฉเฉลยศักเป็นการนวดที่เริ่มที่ฝ่าเท้าขึ้นไปหาลำตัวการนวดแบบราชสำนักใช้เฉพาะนิ้วหัวแม่มือและปลายนิ้ว ในการนวดเท่านั้นและไม่ใช้การนวดคลึงแขนแขนจะต้องเหยียดตรงเสมอเมื่อน้ำหนักลงที่หัวแม่มือส่วนการนวดแบบฉเฉลยศักมีได้คำหนึงถึงท่าทางของแขนว่าจะต้องตรงหรืองอการนวดแบบราชสำนักผู้ถูกนวดจะต้องอยู่ในท่านั่งนอนหงายหรือนอนตะแคงขณะได้รับการนวด แต่จะไม่ให้มีการนอนคว่ำการนวดแบบฉเฉลยศักด์มีการให้ผู้ถูกนวดสามารถนอนได้ทั้งนอนคว่ำและนอนหงายสุดท้ายการนวดแบบราชสำนักจะไม่ใช้การดัดหรือการงอข้อหลังหรือส่วนใดของร่างกายด้วยกำลังแรง จะไม่มีการนวดโดยใช้เข่าหรือข้อศอกแต่การนวดแบบฉเฉลยศักไม่เว้นการปฏิบัติด,ดังกล่าวและอาจมีการใช้หมอนวดหรือผู้นวดถึง2คนช่วยกันนวดได้วันนี้ก็จะสาธิตการนวดสายฉเฉลยศักจริงๆแล้วการนวดสายฉเฉลยศักนะคะที่บอกไว้ว่า การนวดสายเฉลยศักด์เนี่ยเราจะมีความแตกต่างจากการนวดไทยก็คือว่าเฉลยศักด์เราจะใช้ทุกส่วนในร่างกายของเราเนี่ยในการนวดรักษาในการส่งเสริมสุขภาพในการคลายกล้ามเนื้อผู้มารับบริการถ้าเป็นสายของนวดไทยเนี่ยเราจะเรียกผู้มารับบริการและซึ่งจะแตกต่างกับสายรักษาสัมนักที่เราจะเรียกว่าผู้ป่วยนะคะซึ่งการนวดเฉลยศักด์เราจะใช้ทั้งมือทั้งศอก ทั้งหัวขา่าวเท้าแล้วแต่จุดไหนที่เราสะดวกนะคะบอกก่อนนิดนึงว่าสายเฉลยศักดิ์เราจะไม่มีการรักษาจะเป็น,น,าากกนลักษณะของการนดเพื่อผ่อนหานะคะถ้าสมมุติมีอาการแต่เป็นรักลัาากษณะเบุ้อต้นเราจะส่งสุขภาพพวกนี้นะคะถ้ามีอาการเราจะส่งต่อไปที่หมอแผนไทยราชสำนักนะคะโอเคค่ะวันนี้เราจะสาธิตการนวดสายเฉลยศักดิ์ในการดูแลสุขภาพของ ผู้ที่เป็นอาการออฟฟิศซินโดรนะคะเราจะสาธิตเบื้องต้นก็คือว่าเป็นการนวดหลังนะคะโอเคค่ะอันนี้จะเป็นการนวดหลังโดยใช้ศาสตร์ของเฉลยศัตว์นะคะจะแตกต่างกับศาสตร์ของสายราชการนัดนะคะสายเฉลยศัตว์เราจะใช้เป่ามือนะคะส้นมือนะถ้าเป็นสายของราชํานักเราจะใช้แค่โป้งอย่างเดียวนะคะ ัน,นเป็นลักษณะการคลายหลังซึ่งคนที่เป็นโรคออฟฟิศซินโดมหรือมีอาการออฟฟิศซินโดมจะเป็นลักษณะของโรคปัญหาสุขภาพที่เกิดจากพฤติกรรมนะคะพฤติรกรรมของคนที่นั่งน,นานๆในคนที่มีอาชีพเป็นครูนักการแบงค์หรืออาชีพที่อยู่ในออฟฟิศคนที่ทำธุรกิจหรในเครียดมากทำงานมากใช้คอมพิวเตอร์มากเป็นปัญหาต่อหลังนะคะ ต่อไปเชเลเอศักดิ์ของเราเนี่ยนอกจากการนวดโดยใช้ทุกส่วนของร่างกายแล้วเราก็จะมีการยืดเยียดนะคะอันนี้ก็จะเป็นการยืดหลังนะคะ <ๆ S 1> เราจะนวดที่เกิดการคลายกล้ามเนื้อก่อนแล้วเราก็จะยืดหลังนะคะโอเคค่ะนอกจากการยืดแล้วเราก็จะมีการดับหลังนะคะโดยที่ผู้มารับบริการของเราจะต้องนอนตะแคง การนอนท่ากก็จะมีสรีระของเท้านะเราจะต้องมีการวางเท้าที่ถูกต้องการวางแขนที่ถูกต้องเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับผู้มารับบริการก็เป็นการยืดหยียดเราจะไม่ได้ยืด,ยดเหยียดมากจะยืดเหยียดแค่พอตึงเส้นนะคะอันนี้ก็จะช่วยในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังที่มีผลต่อการเป็นปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับพิซินโดมน,นะคะโอเคค่ะภาาถัดไปเนยนะคะ นอกจากหลังแล้วก็จะมีผลต่อกล้ามเนื้อบริเวณของที่เชื่อมต่อกล้ามเนื้อบ่านะคะ okay. อันนี้เราก็จะนวดบริเวณของเนินอปกกล้ามเนื้อตรงนี้หรือเส้นตรงนี้จะมีผลต่อบ่าที่เราเป็นนะคะต่อพิซิโดมที่เราเป็นเราก็จะมีการนวดคราวแค่คุณมีภาวะเครียด โดนสัมผัสโดยการนวดหรือผ่นอนคลายกล้ามเนื้อโดยการนวดก็จะรู้สึกบรรเทาอาการน,นะคะอันนี้ก็เป็นท่านหนึ่งที่ช่วยในการคลายกล้ามเนื้อลบอาการซินโดรนะคะแล้วก็ท่าสุดท้ายที่อยากนําเสนอน,นะคะก็เป็นการท่ากล้ามเนื้อหวาดนะคะมาดูท่า,ทากันนะคะท่าน,นี้เราก็จะใช้ข้อสอบอันนี้เราจะใช้ข้อสอบของหมอนะคะหมอแผนไทยนะ กดลงไปบริเวณข้างกระดูกสะบักนะคะแล้วก็ยืดแขนคนไข้แแขนผู้มารับบรการลักษณะนี้นะคะอาการของออฟฟิศซินโดมที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นบริเวณที่กล้ามเนื้อจะแข็ง,ขงเกรงบริเวณสะบักบริเวณแขนตาแกแ็้ทาาน,นี้ก็จะช่วยได้นะคะท่าที่เรานำเสนอในวันนี้มีทั้งหมด5้าท่านะคะเป็นท่าของ เลยศักด์ที่ช่วยในการส่งเสริมสุขภาพดูแลสุขภาพข,ของคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคออฟฟิศซินโดรมน,น,นะคะเริ่มท่าที่เราเริ่มเมื่อสักครู่ก็จะมีท่าล้างมีท่ายืดหลังดึงแขนนะคะแล้วก็มีท่าบิดกล้ามเนื้อหลังนะคะยืดเหยีดกล้ามเนื้อหลังแล้วก็มานอนหงายเพื่อนวดบริเวณของเนินโคช่วยในการยืดคลายกล้ามเนื้อ บ่าน,นะคะแล้วก็ท่าสุดท้ายเราก็จะมือยืดเหยียดกล้ามเนื้อสะบักกล้ามเนื้อบ่าตัวนี้เป็นท่าที่เวลาคุณทํางานคุณจะหอ,อไหลแต่เวลาเรามาทําการผ่อนคลายเราก็ยืดกลับมานะคะโอเคค่ะทั้งหมดห้าท่านะคะที่ช่วยในการสบสรุมสุขภาพผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคออฟฟิศซินโดรมนะคะอนนขอบคุณครับขอบนักเสิรนะคะ